สวัสดีค่ะ พี่หมีจากช่อง ReviewsPooH นะคะ วันนี้พี่หมีขอมาทำประวัติของคุณ Peach Momoko ค่ะ ซึ่งเป็นนักวาดที่มากความสามารถมากๆเลย แล้วก็ได้มีผลงานวาดลวดลายการ์ดในเกม Marvel Snap ด้วย บอกตรงๆว่าคุณ Peach Momoko เนี่ยเขามีประวัติที่ค่อนข้างแน่นมากเลยนะคะ พี่หมีใช้เวลาหาข้อมูลประมาณนึงเลยค่ะ เคยมีเพื่อนๆมาคอมเมนต์ขอให้ทำประวัติของคุณ Peach Momoko มานานแล้วต้องขออภัยจริงๆค่ะ ที่เพิ่งมีเวลามาทำนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงของคุณพีชจริงๆค่ะ ขออนุญาตเรียกเป็นคุณพีชเลยแล้วกันนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้คุณแดนฮิปได้เคยเทคโอเวอร์ร้านในเกม Marvel Snap ไปแล้วนะคะ คราวนี้ก็ถึงตาของคุณ Peach Momoko บ้างแล้วนะคะ ที่จะมายึดร้านในเกม Marvel Snap ค่ะ หลายคนน่าจะได้เสียเงินเสียทองกันไปบ้างแหละ เพราะว่าผลงานของคุณ Peach Momoko อ่ะค่อนข้างอลังการแล้วก็สวยงามน่าซื้อจริงๆค่ะ ในส่วนของลายเส้นของคุณ Peach Momoko นะคะ จะมีลายเส้นที่เป็นเอกลักษณ์ เห็นแล้วรู้เลยว่าเออการ์ดใบเนี้ยวาดด้วยฝีมือใครแล้วก็ผลงานของเขาจะมีความลึกลับน่าค้นหา และมีความเป็นผู้หญิงค่อนข้างสูงค่ะ ซีซั่นนี้ก็เรียกได้ว่าคุณ Peach Momoko มาแรงมาก แล้วก็ยึดทุกพื้นที่จริงๆ ตั้งแต่ร้านค้า season pass เนาะแล้วก็พวกกิจกรรมใน Conquest ด้วย คราวนี้เดี๋ยวมาดูประวัติของคุณ Peach Momoko กันหน่อยละกันค่ะ คุณ Peach Momoko เป็นคนสัญชาติญี่ปุ่นค่ะ คุณพีชเกิดที่คูมางายะนะคะ ซึ่งเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยวัดขนาดใหญ่ แล้วก็มีดอกซากุระที่สวยงามอยู่ทางตอนเหนือของจังหวัดไซตามะประเทศญี่ปุ่นค่ะสำหรับครอบครัวของคุณพีชเนี่ยคุณพ่อก็เรียนที่โรงเรียนถ่ายภาพ แล้วก็มีความชอบวาดรูป ส่วนคุณปู่ก็เป็นจิตรกรสีน้ำมัน ก็จะเห็นได้ว่าครอบครัวมาทางสายอาร์ตกันชัดเจนมากเลย คุณพีชเริ่มวาดภาพทันทีเมื่อตัวเองเริ่มจับดินสอสีได้เลยค่ะ เห็นไหมน่าจะมาทางสายนี้จริงๆด้วย คุณพีชก็เข้าเรียนที่โรงเรียนด้านการออกแบบวิดีโอเกม ซึ่งในช่วงเวลาที่เรียนนั้นนะคะ คุณพีชก็ได้รู้ตัวเองว่าเออ เธอต้องการที่จะมีอาชีพที่เกี่ยวกับการทำภาพประกอบนะ การวาดภาพนะสำหรับที่มาของชื่อนามแฝง Peach Momoko นะคะ ชื่อนี้คุณพีชได้แต่ใดมา ก็ชื่อนี้ค่ะถูกคิดขึ้นระหว่างที่กำลังเรียนศิลปะค่ะ ซึ่งมาจากการคุยเล่นๆกับเพื่อนเลย โอ้เลิศมาก หลังจากที่คุยเล่นๆกับเพื่อนนี่แหละค่ะ คุณพีชก็เลยนำนามปากกานี้มาใช้งานเลยจริงๆ ในนิทรรศการของประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ใช้ชื่อนี้มาโดยตลอด คุณพีชอาศัยอยู่กับคุณโยมุสึที่เป็นสามีของเธอนะคะ แล้วก็เป็นผู้จัดการฝ่ายศิลป์อีกด้วย นอกจากนี้ยังมีน้องหมานะคะ ชื่อน้องโมโมะค่ะ เป็นสุนัขที่พวกเขาเลี้ยงอยู่น่ารักมากเลย ในปี สองพันยี่สิบ คุณพีชได้ลงนามในข้อตกลงพิเศษกับ Marvel Comics ค่ะ โดยเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Stormbreaker นะคะ เป็นโครงการที่จะช่วยเพิ่มความสามารถในอุตสาหกรรมหนังสือการ์ตูนของอเมริกาค่ะ ในปีถัดมานะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คุณพีชก็ได้รับรางวัล Eisner Awards แล้วก็ Ringo Awards นะคะ สาขาศิลปินที่มีหน้าปกยอดเยี่ยม ในปีนี้คุณพีชก็ได้เปิดตัว Momoko Verse อ่าเป็นการ์ตูนแนวที่ Marvel เขาจะนำเสนอจักรวาล Marvel ในมุมใหม่ค่ะ ภายใต้มุมมองของนิทานญี่ปุ่นอ่าเป็นนิทานพื้นบ้านญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางอาชีพศิลปินของคุณ Peach Momoko กันค่ะ เริ่มต้นในปี สองพันแปด ก่อนนะคะ ในปีนี้คุณพีชได้รับเชิญให้เข้าร่วมในนิทรรศการกลุ่มแกลเลอรี่ที่จัดขึ้นในอเมริกาค่ะ ในช่วงมิถุนายนของปี สองพันแปด แล้วก็ต่อมาในปี สองพันสิบ คุณพีชได้ร่วมมือกันแสดงสดนะคะ เพื่อสร้างจิตรกรรมฝาผนังที่ People's Art of Portland Gallery ค่ะ ในปี สองพันสิบสาม คุณพีชก็เริ่มวางผลงานศิลปะของเธอบนเสื้อยืดแล้วค่ะ ซึ่งถือเป็นช่องทางสำหรับนักสะสมในการที่จะซื้อผลงานของเธอได้ในราคาที่อ่ะจับต้องได้เนาะ ปีถัดมานะคะ เป็นปี สองพันสิบสี่ คุณพีชก็ได้เข้าร่วมในนิทรรศการแกลเลอรี่ยุโรปครั้งแรกของคุณพีชเลยค่ะ เพิ่มเติมนิดนึงค่ะ หลังจากที่สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนศิลปะค่ะ คุณพีชก็ได้เคยเป็นบรรณาธิการของ Pornographic Magazine ด้วยนะคะ จริงๆมันจะเรียกว่าเป็นนิตยสารยังไงดีอะแนว สิบแปด บวก เอ่อ ประมาณนั้น ก็จะมีผลงานของคุณพีชที่ได้ตีพิมพ์ในนิตยสาร Girls and Corpses นะคะ หรือแปลเป็นไทยง่ายๆคือผู้หญิงและศพค่ะ ในช่วงต้นปี สองพันสิบห้า คุณพีชได้เข้าร่วมงานประชุมที่ญี่ปุ่นครั้งแรกในงานตลาดมังงะนะคะ เป็นงานที่ชื่อว่าคอมิเทียค่ะ ในเดือนตุลาคมปี สองพันสิบห้า คุณพีชก็ได้เข้าร่วมงานแสดงการ์ตูนครั้งแรกของเธอนะคะ โดยได้ร่วมงานกับโรเบิร์ต สตีเวน ไรเจ้าของ Girls and Corpses ที่งานโคมิคาเซ่ค่ะ ซึ่งเขาอ่ะแนะนำให้เธอได้รู้จักกับบรรณาธิการของ Heavy Metal หลังจากนั้นคุณพีชก็ได้รับเชิญให้เข้าร่วมในนิทรรศการศิลปะครบรอบ สี่สิบ ปีของ Heavy Metal ด้วยค่ะ ก็ได้พบกับแกรนท์มอริสันและก็บรรณาธิการคนอื่นๆในนิตยสารด้วย ก็ได้มีการเสนอให้ตีพิมพ์เรื่องสั้นที่เขียนแล้วก็วาดภาพประกอบโดยคุณพีชนะคะ ในเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบหก คุณพีชได้เข้าร่วมในโครงการศิลปะสาธารณะ Forest for the Trees โดยได้มีการสร้างจิตรกรรมฝาผนังที่ Cider Riot นะคะ คุณพีชยังได้มีโอกาสออกแบบเสื้อยืดสำหรับนักดนตรีท่านหนึ่งนะคะ ชื่อว่ามิยาวิค่ะ ปี สองพันสิบแปด คุณพีชได้ร่วมมือกับแบรนด์ไลฟ์สไตล์อย่าง เอช วี วาย บี แอล เค นะคะ ซึ่งได้ทำเสื้อยืดที่มีลายของคุณ Peach Momoko เสื้อยืดก็ได้วางจำหน่ายในงาน Anime Expo สองพันสิบแปด ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีเสื้อยืดสำหรับซีรีส์โทรทัศน์ของญี่ปุ่นด้วยนะคะ อย่างเช่น Moonlight Mask Gekko Kamen Red Baron ในปี สองพันสิบแปด คุณพีชก็ได้วาดภาพหน้าปกสำหรับภาพยนตร์ด้วยนะคะ เรื่อง Kodoku Meatball Machine ซึ่งเป็นภาพยนตร์แนว Splatter Film ของญี่ปุ่นค่ะ หนังแนวนี้ก็คือหนังที่มีฉากรุนแรงแล้วก็มีความเลือดสาดนะคะ อยากจะบอกว่าผลงานของคุณพีชอะเยอะมากเลยค่ะ ไม่รู้จะมัดรวมยังไง อย่างในปี สองพันสิบแปด นะคะ คุณพีชก็ได้ไปร่วมงานนิทรรศการต่างๆ คือเยอะมาก อย่างเช่น Armageddon Expo ที่นิวซีแลนด์ Chicago Comics Entertainment Expo ที่สหรัฐอเมริกา Emerald City Comic Con สหรัฐอเมริกา Fantasy Basel สวิตเซอร์แลนด์ Lucca Comics and Game อิตาลี Monster Palooza ที่สหรัฐอเมริกา New York Comic Con สหรัฐอเมริกา และสิงคโปร์ Comic Con ที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะ บอกเลยว่าเยอะจริงจ้า คราวนี้มาถึงช่วงยุคของ Marvel Comics บ้างนะคะ เริ่มต้นจากการที่มีคุณอาดีกรานอฟนะคะ เป็นศิลปินหนังสือการ์ตูนท่านหนึ่งได้แนะนำให้คุณพีทนะคะได้รู้จักกับ Marvel Comics และช่วยให้เธอได้เข้าสู่วงการหนังสือการ์ตูน ภาพประกอบหนังสือการ์ตูนเรื่องแรกของคุณ Peach Momoko คือหน้าปกพิเศษสำหรับ Marvel Comics Marvel Rising Number One นะคะ ซึ่งจำหน่ายในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบเก้า คุณพีชได้มีส่วนร่วมในการทำภาพประกอบจำนวน สิบเอ็ด ภาพ นอกจากนี้ก็ยังได้มีผลงานวาดภาพที่เป็นวาดในการ์ดนะคะของ Flair Marvel เป็นเกมการ์ดที่เอามา trading กันได้นะคะ เข้าสู่ยุคปัจจุบันกันบ้างนะคะ ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ คุณพีชแล้วก็ยังจะสร้างสรรค์ผลงานภาพวาดในอุตสาหกรรมการ์ตูนอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งคุณพีชอะได้ผลิตภาพประกอบหน้าปกไปมากกว่า ยี่สิบ ภาพต่อเดือนเลยค่ะ ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ คุณพีชก็ได้ลงนามในข้อตกลงพิเศษกับ Marvel ด้วยค่ะ โดยเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มศิลปินดาวรุ่ง Stormbreaker ของ Marvel ทำให้คุณพีชได้มีผลงานทำปกต่างๆมากมายเลย ปีถัดมานะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ Marvel Comics ได้เปิดตัวซีรีส์ Demon Days ของคุณพีชซึ่งก็ได้สร้างสิ่งที่เรียกว่า
นะคะ
Momoko Verse นั่นเองค่ะ หรือโลกของคุณโมโมโกะ เป็นการสร้างจินตนาการแบบใหม่ให้กับตัวละครซูเปอร์ฮีโร่ค่ะ ภายใต้ความเป็นนิทานพื้นบ้านของญี่ปุ่น Demon Days ได้รับการตีพิมพ์เป็นชุดซีรีส์ทั้งหมด ห้า ฉบับนะคะ ต่อมาในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสอง ได้มีการประกาศภาคต่อของ Demon Days ค่ะ ชื่อว่า Demon Wars นะคะ ซึ่งดัดแปลงเส้นเรื่องมาจาก Marvel Civil War ค่ะ แต่ทั้งนี้ก็ยังอยู่ภายใต้กรอบโครงเรื่องของความเป็น Momoko Verse นะคะ เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง คุณพีชได้ปรากฏตัวครั้งแรกในงาน New York Comic Con ค่ะ บอกเลยค่ะว่าแถวที่รอรับลายเซ็นของคุณพีชนะคะ ยาวที่สุดในบรรดาศิลปินทั้งหมด ฮอตแค่ไหนดูเลย ถึงขนาดที่ว่าความต้องการลายเซ็นของคุณพีชอะสูงมากๆ จนแบบทำให้เกิดการขัดแย้งในกลุ่มคนที่รอต่อแถวด้วยอะค่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องศิลปะของคุณ Peach Momoko กันหน่อยดีกว่าค่ะ เรียกได้ว่าสุนทรียศาสตร์ของคุณ Peach Momoko นะคะ เปรียบได้กับปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมบิโชโจนะคะ
ซึ่งแปลว่าสาวสวยในภาษาญี่ปุ่นค่ะ
ภาพศิลปะของคุณ Peach Momoko จะมีความหลอมรวมพลังของเด็กผู้หญิง แอบแฝงไปด้วยความบ้าคลั่งภายใน แล้วก็มีอาวุธด้วย คุณพีชจะชอบเล่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับซามูไรค่ะ แล้วก็แนวนิทานพื้นบ้านของญี่ปุ่น สถานการณ์ที่มีความเหมือนกับความฝัน แล้วก็ปัญหาในชีวิตจริงของวัยรุ่น ในช่วงต้นที่คุณพีชได้เข้าสู่วงการทางด้านนี้นะคะ ทางด้านศิลปะเนี่ย ผลงานส่วนใหญ่จะแสดงเฉพาะผู้หญิงในงานศิลปะเท่านั้น แล้วก็เป็นผู้หญิงที่เราดูไม่ออกเลยค่ะว่าเอ้ยในภาพนั้นน่ะ ผู้หญิงคนนี้ตายแล้วหรือว่ายังมีชีวิตอยู่กันแน่ คุณ Peach Momoko มักจะจินตนาการผลงานที่มีสีสันค่ะ แต่วาดภาพออกมาเป็นภาพขาวดำ โดยเน้นที่ความสมดุล ความตัดกันระหว่างแสงและเงา ลวดลายที่เป็นเส้นหลักของคุณพีชนะคะ ถ้าสังเกตดีๆก็จะพบว่ามันมีความตัดกันระหว่างภาพผู้หญิงแล้วก็ภาพของความตายค่ะ ในขณะที่คุณพีชยังคงทำงานในบริษัทของอเมริกานะคะ แนวทางในการวาดภาพของ คุณพีชเนี่ยก็เริ่มผสมผสานคุณสมบัติต่างๆของความเป็นผู้หญิงค่ะ คุณพีชได้เคยบอกว่า เมื่อพยายามจะวาดท่าทางให้ดูอีโรติกอ่ะ มันจะช่วยเพิ่มความมั่นใจแล้วก็เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวละครมากขึ้น ก่อนที่จะมาอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาค่ะ คุณพีชก็ได้ให้ความสำคัญกับรูปแบบของหนังสือการ์ตูนอเมริกัน และไม่ได้ชื่นชอบรูปแบบศิลปะของญี่ปุ่นเท่าไหร่ แต่มุมมองของคุณพีชก็ได้เปลี่ยนไป คุณพีชเริ่มหันมาชื่นชอบศิลปะพื้นบ้านของญี่ปุ่นในช่วงปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ แล้วก็ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ คุณพีชเชื่อว่าสไตล์ศิลปะของตัวเองอ่ะไม่ได้มีเซตที่ตายตัว อาจจะจำกัดการเข้าถึงของลูกค้าของตัวเองได้นะคะพีชเองก็เชื่อว่าตัวเองอ่ะได้รับแรงบันดาลใจจากความคิดถึง
แต่คุณ
แล้วก็การออกแบบโฆษณาของญี่ปุ่นในช่วงปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ค่ะ คุณพีชได้เคยบอกว่าศิลปะของคุณพีชเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์ญี่ปุ่นหลายประเภทเลยนะคะ โดยเฉพาะภาพยนตร์แนวสยองขวัญ ภาพยนตร์แนวทหาร แล้วก็ pink film นะคะ pink film ก็คือภาพยนตร์หรือละครญี่ปุ่นที่มีภาพแนว เปลือยอะค่ะ หรือว่าเกี่ยวกับเนื้อหาทางเพศ แล้วก็ยังมีเรื่องของดราม่าแอคชั่นระทึกขวัญด้วยนะคะ รวมถึงสไตล์ดนตรีในตอนวัยเด็กนะคะ คุณพีชได้รู้สึกว่าเออเธอได้รับอิทธิพลอย่างมากจากการชมภาพยนตร์ของสตูดิโอจิบลิค่ะ ส่วนแรงบันดาลใจของคุณ Peach Momoko นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีอิทธิพลไหนเป็นแรงบันดาลใจโดยตรงให้คุณพีชมาเป็นศิลปินนะคะ แต่คุณพีชเองอ่ะก็ยอมรับว่าพอได้เห็นผลงานของคุณอาซูชิ คาเนโกะนะคะ ตอนที่เธอเรียนม.ปลายอ่ะ ตอนนั้นน่ะก็ทำให้เธอได้ตัดสินใจเป็นนักวาดภาพประกอบขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูผลงานสวยๆของคุณ Peach Momoko กันนะคะ ลายเส้นของคุณพีชคือเป็นเอกลักษณ์มากๆสำหรับในเกม Marvel Snap เองก็มี variant ของคุณ Peach Momoko ด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่หมีขออนุญาตจัดอันดับการ์ดสามใบของ variant คุณ Peach Momoko ที่พี่หมีชอบที่สุดสามอันดับนะคะ จะมีใบไหนบ้าง บอกเลยว่าเลือกไม่ถูกจริงๆ เพราะว่าสวยทุกใบ อันดับสามนะคะ พี่หมีชอบการ์ด Valkyrie ค่ะ เพราะว่าเป็นภาพที่มีความเท่ ในตอนแรกอะจริงๆแล้วอะมองไม่เห็นคนเลยนะคะ เห็นแต่ม้า แต่พอเราสังเกตดีๆ เอ๊ะ Valkyrie เขาแอบนั่งอยู่นี่นา ก็เลยชอบลูกเล่นตรงนี้ค่ะ ใบที่สองนะคะ ก็คือ Moon Girl จริงๆแล้วอ่ะชอบความสีเหลืองแหละ <laughs> เรามี bias นิดนึงอีกแล้ว แล้วก็ความที่ Moon Girl อะค่ะ เขาจะมีการ์ด variant ต่างๆ ยังไม่โดนใจพี่หมีเลย พี่หมีรู้สึกว่า Moon Girl ของคุณ Peach Momoko เนี่ยมันโดดโดดดีดงขึ้นมา แล้วก็ชอบตรงที่มีความกวนขี้เล่นของตัวละครด้วยค่ะ อันดับที่หนึ่งนะคะคือ Ghost Spider ค่ะ ตัวนี้ตั้งแต่เห็นครั้งแรกก็คือจึ้ง แล้วก็รู้สึกเฮ้ยชอบมาก มันเท่ แล้วก็มีกิมมิคตรงในภาพด้วยที่มีมือถือมาบังหน้าครึ่งหน้าคือแอบใส่กิมมิคโชว์ให้เห็นหน้าจริงแบบแง้มๆครึ่งหนึ่งทำให้ตัวละครนะคะดูน่าค้นหามีความลึกลับด้วย
ก็
แล้วภาพก็ดูมีสีสันที่สดใสด้วยนะคะสำหรับข้อมูลประวัติของคุณ Peach Momoko นะคะ พี่หมีหาจากวิกิพีเดียค่ะ แล้วก็เว็บไซต์ของคุณ Peach Momoko ค่ะ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดไปหรือออกเสียงผิดพลาดประการใดแจ้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงจะปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ถ้ารู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่าชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์ส่งต่อให้เพื่อนๆได้นะจ๊ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย